คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องตั้งคำถามว่าวันนี้คุณทานไข่ไก่ที่มีราคาแพงเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์แล้วหรือยังสามบาทกับอีกหกสิบสตางค์ค่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่าเป็นการปรับราคาขึ้นวันนี้วันแรกแน่นอนพอมีการปรับราคาคนที่เขาทำกับข้าวขายพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งเขาบอกว่าโอ้โหนี่หนักใจเหมือนกันนะเพราะว่าต้องแบกต้นทุนสูงขึ้นไปอีกค่ะ ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะไปที่ร้านอาหารตามสั่งพบว่าต้นทุนยังคงสูงอยู่หลายอย่างค่ะโดยเฉพาะไข่ไก่เบอร์หนึ่งขึ้นมาแผงละ สามถึงห้า บาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทแล้วนะคะส่วนร้านไข่เจียวทรงเครื่องเขาก็ยอมรับค่ะบอกว่านอกจากไข่ไก่ที่ราคายังแพงแล้วเนี่ยยังมีวัตถุดิบอื่นๆอีกนะที่แพงขึ้นอย่างเช่นข้าวหอมมะลิปรับขึ้นถึงกระสอบละสองร้อยบาทจากเดิมเนี่ยเขาจะซื้อมา
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตอนนี้ก็ปรับเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบนะคะส่วนเนื้อสัตว์อย่างเนื้อไก่ก็มีวี่แววที่จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็ยังยืนยันนะคะบอกว่าณขณะนี้ยังแบกรับต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นไหวอยู่ยังจะไม่ปรับราคาขายเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยปรับราคาไปแล้วแล้วก็ปรับราคาขึ้นอย่างเช่นเมนูไข่เจียวค่ะปรับขึ้นไปสองบาทลูกค้าหายรายได้หดนะคะไปฟังเสียงเจ้าของร้านอาหารตามสั่งกันหน่อยค่ะ
อืม
ขึ้นสองบาทครับจากห้าบาทมาเป็นเจ็ดบาท แล้วก็ลูกค้าหาย ก็เลยต้องต้องกลับมาปรับเป็นห้าบาทเหมือนเดิม
แต่ว่าพอราคาสินค้าอย่างไข่เนี่ยมันเป็นตัวตัวเอกในการขายอาหารตามสั่งเนาะเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่มีไข่ เราก็ยังขายราคาเท่าเดิมกำไรเราก็ลดลง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเราก็ค่าใช้จ่ายมันก็เหมือนมากแล้วรายได้เราก็น้อย
คุณผู้ชมคะส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่ายังมีวัตถุดิบอื่นๆที่ปรับราคาแบบเงียบๆอย่างเช่นผงชูรสปรับขึ้นสี่บาทน้ำตาลทรายแดงขึ้นถุงละสองบาทเส้นเล็กนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนี่ยขึ้นสามบาทซึ่งหากแบกรับต้นทุนไม่ไหวจริงๆก็ต้องขอแล้วล่ะขอปรับขึ้นราคาตามหน้างานนะคะเพราะว่าเขาแบกรับไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
ครับ